ซันจิครับทำเมนูอะไรครับ
ครับ จะเป็นแซลมอน confit ครับ เสิร์ฟกับมะเขือเทศ confit ด้วยครับ
กงฟรีคืออะไร
ไม่รู้จักค่ะ รู้จักแต่กังฟู
กงฟีนี่มันเป็นเทคนิคแบบไหนครับ
วิธีการทำปลาแบบฝรั่งเศสครับ เราจะใส่น้ำมันให้ท่วมครับ แล้วก็เราจะใช้อุณหภูมิที่ ห้าสิบถึงหกสิบ ครับ การ confit เป็นการ slow cook ครับ ที่จะค่อยๆทำให้สุกทีละนิดทีละนิดครับ มันจะทำให้เนื้อสัตว์ดีตรงที่ว่ามันจะจุยซี่ครับ
ค่อนข้างมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
โอเคถ้ามั่นใจยิ้มให้ฟองดูหน่อยโชคดีนะครับ
ครับขอบคุณ
อะไรอ่ะ พี่ซันจิทำติดกระทะแน่เลย
ซันจิครับ
ครับ
เห็นทำปะการังสีแดงเนี่ยสองรอบแล้วไม่สำเร็จเลยลูก
ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
น้ำมันอาจจะน้อยไปครับ ตอนแรกคิดว่าจะแก้ปัญหาโดยการทำต่อครับ แต่ก็ไม่ได้ครับ
ใจเย็นๆค่อยๆแก้ปัญหาไปแต่อย่าลืมว่าเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับ
ครับ
เต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ คิดเปลี่ยนแผนจะเอาหนังปลาที่ผมควรจะเอาออกแล้วไม่ใช้ เอามาทำให้เป็นหนังปลากรอบแทนครับ
อุ้ยพี่ซันจิ
แบบว่าชิ้นใหม่
ซันจิครับ
ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้แซลมอนกงฟรีเราเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เออใช่ครับ แต่มันมีอันหนึ่งที่รูปร่างไม่สวยเลยครับ แล้วก็ขาดครับ
หมายความว่านี่จะเริ่มใหม่อีกชิ้นหนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วมันจะทันเหรอครับไม่ถึงสิบนาทีนะครับ
ครับ
กะเวลาให้ดีนะ
ครับ ก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ แต่ก็ลองดูครับ
ซันจิคะ
ครับ
ยกอาหารจานหลักมาให้เราชิมค่ะ
ก็หวังว่ามันจะเป็นจานที่ดี มั่นใจทุกอย่างครับ คิดว่าจานนี้ยังได้คะแนนอยู่ครับ
อธิบายมาค่ะจานนี้
อันนี้จะเป็นตัวแซลมอนกงฟรีกับมะเขือเทศครับ ในตัวน้ำมันที่เรากงฟรีด้วยก็จะมีกระเทียมหอมแขกครับ แล้วก็ทาแซลมอนเอามาห่อกับตัวแป้งเวียดนามครับ ซอสก็จะเป็นซอส white butter ครับ
ซันจิคะจานนี้จัดจานมาได้สวยงามน่ารับประทาน ตัวแซลมอนที่เป็นพระเอกของจานนี้กงฟีหรือตุ๋นน้ำมันได้ความสุกที่นุ่มนวลพอดีค่ะ ซอสที่เป็นคาเวียร์มะนาวเข้ากันได้ดีค่ะ ถ้าจานนี้มีองค์ประกอบที่เป็นผักให้ความสดชื่นอีกนิดจะดีขึ้นมากค่ะ
จานนี้ของซันจินี่ออกมาเป็นลักษณะเหมือนไฟน์ไดนิ่งอีกจานหนึ่งนะครับ การที่เอาไปห่อแป้งเวียดนามก็ทำให้มันคงรูปและสวยงาม เรียกว่าจานนี้เป็นอีกจานหนึ่งที่ทำออกมาดี แล้วก็รสชาติอร่อยครับ
ขอบคุณครับ
ในจานนี้มันหายไปสองอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เทลครับ แล้วก็หนังปลาแซลมอนกรอบด้วยครับสององค์ประกอบนี้มันก็ทำให้จานของผม drop ลงนิดหน่อยครับ แต่มั่นใจครับว่ายังไงก็อร่อยอยู่ครับ
จานนี้ ซอสตัวที่บอกว่าเป็น white butter ทำออกมารสชาติดีมาก ปลาแซลมอนเนี่ยทำออกมา perfect juicy มาก ความคิดสร้างสรรค์ดี เทคนิคดี ถ้าจานนี้มีหนังปลากรอบจะดีมากกว่านี้ครับ
เสียดายนิดหน่อยครับที่มันไม่ perfect แต่ก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya, H group.